ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูจะมาอธิบายนะคะในหัวข้อถัดไปนะหลังจากที่เราได้ทราบฟังก์ชันหลายตัวแปรนะคะลิมิตและความต่อเนื่องไปแล้ว ในหัวข้อที่ 3 จะพูดถึงการหาอนุพันธ์ย่อยและความหมายนะคะเริ่มต้นนะคะที่เรามีฟังก์ชัน f of x y ซึ่งมี x กับ y นั้นเป็นตัวแปรอิสระ คราวนี้ถ้าเราต้องการจะรู้อัตราการเปลี่ยนแปลงของฟังก์ชัน f โดยเราเทียบกับตัวแปรทีละตัวนะคะ วิธีการจะไม่เหมือนแคล1นะคะแต่ว่าให้เรามองคล้ายๆกันได้ก็คือถ้ามอง x เป็นตัวแปรเราจะมองเหมือน y เป็นตัวเลข ก็คือเป็นการหาอนุพันธ์ย่อย f เทียบ x หน้าตานี้นะคะ และถ้าเกิดในทางกลับกันเรามอง y เป็นตัวแปร เราก็จะมอง x เป็นตัวเลข ก็เขียนด้วยสัญลักษณ์นะคะ เป็นอันนี้อ่านว่า partial diff partial นี่แปลว่าย่อยนะ partial diff ของ f เทียบ y อันนี้ x ข้างบนเราเรียก partial diff f เทียบ x นะคะ เวลาอ่านเนาะเราอ่านแบบง่ายๆ อ่านพวกนี้ว่า partial นะก็คือว่าส่วนย่อยนะ partial diff f เทียบ ข้างบนก็เป็นเทียบ x ข้างล่างก็เทียบ y นะคะ ทีนี้ตัวนิยามที่มานะคะ ก็คล้ายๆกับในตอนที่เราเรียนแคล1ที่เราทราบ f prime x นะคะ เกิดจากการหาลิมิตของฟังก์ชันที่มีการเปลี่ยนของ x นะคะ ในตำแหน่งที่ถัดไปก็คือตำแหน่ง h ลบเอา f ที่ตำแหน่ง x บวก h ลบ f ที่ตำแหน่ง x นะหารด้วย h ก็คือส่วนต่างนะคะ ระหว่าง x บวก h กับ x เนาะต่างกันที่ h แล้วก็ใส่ลิมิตเมื่อ h เข้าใกล้ศูนย์นะคะ เพราะนั้นถ้าเกิดเราหา partial diff f เทียบ x จะเห็นว่า x ตัวคงตัวนี้เป็นตัวแปร x คือตัวแปรแปรเปลี่ยนนะคะ ก็คือในกลุ่มที่เป็น coordinate ของ x มีการเปลี่ยนนั่นเองนะคะ นี้ถ้าเราเทียบ y เราก็จะมอง y เป็นตัวแปร ส่วนที่เปลี่ยนก็จะเป็น coordinate ของ y นะมีการปรับเปลี่ยนนั่นเองนะคะนั่นนี่คือนิยาม แต่ว่าเวลาเราหาค่าจริงๆแล้ว ก็จะใช้หลักการเหมือน diff ด้วยสูตรของตอนที่เราเรียนแคล1เกือบทั้งหมดนะคะสัญลักษณ์มีหลายแบบอาจจะเขียนเป็น f ห้อย x ก็ได้ หรือ partial diff f เทียบ x เมื่อสักครู่นี้ ที่เหลือก็ไม่ค่อยจะเห็นสักเท่าไหร่นะจะเห็นในตำราบางเล่มแต่ก็ไม่ค่อยบ่อยนะส่วนมากจะเห็น 2 ตัวนี้ แล้วก็ f เทียบ y ก็เช่นกันนะคะ ก็จะเห็นสัญลักษณ์ประมาณ 2 ชุดนี้เหมือนกันนะคะตัวอย่าง เมื่อเรามี f of x y อยู่ในรูปของ polynomial ก็คือพหุนาม 5 คูณ x กำลัง 3 คูณ y กำลัง 2 เราจะหาอนุพันธ์ย่อย f เทียบ x เห็นไหมคะตอนนี้ถ้าเราหาอนุพันธ์ย่อย f เทียบ x ให้เรามอง x เป็นตัวแปรนะเราจะมอง y ตัวนี้เป็นตัวคงที่ ดังนั้น 5 เป็นค่าคงที่อยู่แล้วนะเราก็จะจับผลคูณนะคะซึ่งเราก็ดึง y กำลัง 2 มาไว้เป็นค่าคงที่ซะ จากนั้นทำการหาอนุพันธ์ย่อยของ x กำลัง 3 เทียบ x นะซึ่งมันก็คือสูตรเดียวกันกับการ diff x กำลัง n เทียบ x นั่นเองที่เราเรียนในตอนแคล1นะคะดีกรี n ดึงลงมา x ก็เหลือกำลัง n ลบ1นั่นเอง เพราะนั้นก็หลักการเดียวกันนะคะ เราก็เลยได้ 3x กำลัง 2 ก็คือ partial diff x กำลัง 3 เทียบ x จะเห็นว่าหัวงอหัวตรงต่างกัน ถ้าหัวงอก็คือเรามีการหาเป็นลักษณะคือตัวแปรอิสระเรามี 2 ตัว ก็เลยต้อง diff เทียบทีละตัว แต่ถ้า d หัวตรงตรงนี้เรามีตัวแปรเดียวนะคะคำตอบก็คือเอา 5 กับ 3 คูณกัน และได้ดีกรีของ x กำลัง 2 และ y กำลัง 2ทีนี้ถ้าเราอยากหา f เทียบ y ให้เรามอง y เหมือนค่าตัวแปรน้อง x เป็นตัวคงที่ดังนั้นไอ้เจ้า x กำลัง 3 ก็เลยมาคูณอยู่ด้านหน้ากับ 5 ดึงออกมาได้นะคะ และเราก็ไปหาอนุพันธ์ย่อยของ y กำลัง 2 เทียบ y ซึ่งอนุพันธ์ของ y กำลัง 2 ก็คือ 2y นั่นเองนะคะ จับมันมาคูณกันค่าคงที่ก็จะได้ 10 x กำลัง 3 y กำลัง 1เดี๋ยวดูตัวอย่างต่อไป คราวนี้เป็น polynomial เหมือนกันนะคะ แต่มีผลบวกด้วย เพราะนั้นอนุพันธ์ย่อย f เทียบ x เราใส่สัญลักษณ์เป็น f แล้วก็ห้อยตัว x เวลาเขียนระวังนะคะ อยู่คนละบรรทัด เขียนอย่างนี้นะ ถ้าเราไปเขียนอย่างนี้ ความหมายจะกลายเป็นเหมือน f of x นะคะ เพราะนั้นสัญลักษณ์พวกนี้ต้องระมัดระวังให้ดีการเขียนนะคะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาหา f ห้อย x นะคะ ก็คืออนุพันธ์ย่อย f เทียบ x นั่นเองทำได้โดยวิธีการเดียวกันก็คือใครมี x เรามองเป็นตัวแปร เพราะนั้นไอ้เจ้า 3x กำลัง 2 ก็เลยถูก diff นะคะเหลือ 6x กำลัง 1เจ้า y มองเป็นค่าคงที่ เพราะนั้น y ดึงออกมาคูณกับเจ้า 2 นะ แล้ว x กำลัง 1 diff แล้วได้ 1 ใช่ไหมคะ สุดท้ายเราจะมอง y เป็นค่าคงที่ เพราะนั้นค่าคงที่เรา diff แล้วเป็น 0เพราะนั้น f เทียบ x ก็เลยได้ 6x บวก 2y ทีนี้ครูจะ f เทียบ y แล้วนะคะ มอง y เป็นตัวแปร มอง x เป็นตัวคงที่ เพราะนั้นในเทอมที่ 1 ก็เลยได้ 0 เห็นไหมคะเทอมที่ 2 เรามอง x เป็นตัวคงที่ เพราะนั้น 2 กับ x คูณกัน เรา diff y ใช่ไหมคะ diff y เทียบ y ได้ 1เพราะนั้นมันก็เลยตัวนี้จริงๆมี 1 คูณเนาะ และสุดท้ายนะคะ partial diff 5y เทียบ y ก็คือได้ 5 ก็คือค่าคงที่ แล้วก็ไอ้เจ้า y เทียบ y มันได้ 1 เพราะนั้นคำตอบสุดท้ายก็เลยเหลือ 2x บวก 5 นั่นเองนะคะ ในตัวอย่างหมายเลข 3 นี่เริ่มมีความซับซ้อนมากขึ้นนิดหน่อยก็คือเริ่มต้นที่ 4x บวก 3y ลบ 5 ทั้งหมดกำลัง 8 ลองเอาตัวอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวครูจะแสดงให้ดูด้วย การเขียนใหม่แล้วกันเนาะ 4x บวก 3y ลบ 5 นะคะเดี๋ยวเราไปดูในโน้ตกัน เราจะหา อนุพันธ์นะคะ เดี๋ยวลงกำหนดก่อน ครูเขียนเป็นรูปของการกำหนดก่อนเนาะ สมมติครูกำหนดเป็น 4x 3y อย่างนี้เนาะทั้งหมดกำลัง 8นั้นเราก็จะมอง f เทียบ x f เทียบ x ก็เหมือนเรามีอะไร ตอนนี้เรามองเหมือนมันมีก้อนหนึ่งกำลัง 8 ใช่ไหมคะ นึกออกเนาะเพราะนั้นมันก็คือการที่เราต้องใช้กฎลูกโซ่นั่นเองนะคะในการดึงกำลัง 8 ออกมาเนาะดึงกำลัง 8 ลงมาแล้วตัวเองเหลือกำลัง 7 แสดงว่าด้านในก็คง เป็นตัวชุดเดิมนะคะ ถัดจากนั้นเราทำการดิฟ เนื่องจากเราดิฟเทียบ x นะคะดิฟไส้ด้านในเทียบ x ก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้ โอเคเนาะเพราะนั้นในกลุ่มตัวหน้าก็จะเป็น 8 แล้วก็ทั้งหมดกำลัง 7 เนี่ยเหมือนเดิม อันนี้เราดิฟเทียบ x ตัวที่ 1 เป็นค่าตัวแปรนะมี 4 คูณก็คือ 4 ดึงมาแล้วก็ดิฟ x เทียบ x ได้ 1 ตัวที่ 2 ไม่มี x เป็น 0 และตัวสุดท้ายเป็นค่าคงที่ก็0งั้นเราก็จะได้ 4 ใช่ไหม4คูณ8ได้นะตอนนี้นะ8 4 32 เพราะนั้นคำตอบตอนจบก็หน้าตาประมาณนี้นะคะ ต่อไปถ้าเราอยากหา f เทียบ y บ้าง หลักการเดียวกันก็คือดึง 8 ลงมาและข้างในก็จะเหลือกำลัง 7 อันนี้มันคือกฎลูกโซ่นะ จากนั้นเราก็ทำการหาอนุพันธ์ย่อยก็คือเหมือนดิฟไส้นะคะด้านในแต่แทนที่จะเทียบ x เราไปเทียบ y แล้ว สังเกตเราเทียบ y ตรงนี้ นั้นในก้อนสีน้ำเงินเหมือนเดิมทุกอย่างดีกรีลดลงเป็น 7 นะคะ ตัวสีแดงที่เราจะดิฟไส้ก็จะเป็น 0 เพราะว่าดิฟ x นะเทียบ y ได้ 0 ต่อไปดิฟ 3 คูณด้วย y ก็ได้ค่าคงที่ 3 ออกมา แล้วก็ดิฟ y เทียบ y เป็น 1 แล้วก็ดิฟเจ้า 5 นะคะก็เป็นค่าคงที่เนาะก็จะเหลือ 0นะเอา8คูณ3ได้ 24 นะ 4x บวก 3y ลบ 5 ทั้งหมดกำลัง 7ประมาณนี้นะคะ นี่คือตัวอย่างเนาะ นี้เรามาดูอีกตัวหนึ่งนะคะ e ยกกำลัง e ยกกำลัง x y กำลัง2เนาะ e ยกกำลัง x y กำลัง2หน้าตานี้เราก็มาเทียบเคียงกับของเดิมที่เรามีก็คือมันคือ e กำลัง u